ครับผมรับมาด้วย M24 ครับผมมาดูที่บุรีรัมย์นะแต่ด้านซ้ายครับขออนุญาตโฟกัสกันก่อน
เออ
เอ็ดดี้เก็บไปคนเดียวเนี่ย3 kill โคเน็กซี่2เท่ากับก็อตแมวครับโนด้าเก็บ4 kill ครับ นี่คือนับจากรวมๆที่ผ่านมาใน Weekly Survival 2 เกมที่ผ่านมา
ออกเกมที่ผ่านมานี่กดไป10นะเกมนี้เก็บไป1นะคะเสียนอด้ากันไปค่ะ
ครับ มาครับเอ็ดดี้ครับ ผมว่ามันอยู่ที่จังหวะมากกว่านะพี่น้ำครับในส่วนของการ kill ใครอาจจะมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยอยู่ที่ timing นั้นด้วยว่าจะไป jam fight หรือยิงเก็บ kill มาได้มากน้อยแค่ไหนนะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะดูผลงานเป็นทีมอะเนาะ
ใช่
ว่าแต่ละทีมเป็นยังไงเพราะว่าทุกๆตำแหน่งมีความสำคัญกันหมด
ใช่ครับ4รวมเป็น1ฮะ
ถูกต้องฮะ
นั่นคือทีมนะครับ มาฮะเพอร์ดี้ครับโอ้โหมุมนี้นี่เองครับที่เขายิงน่าจะยืนผ่านหน้าต่างเนี่ยค่อนข้างนานนะ KPI Gaming ฮะหัวทิ่มกันเลยทีเดียวเอมิล นะครับยังไงฮะพีขวามารอเช็คครับเพอร์ดี้หรือว่าชื่อเก่าของเขาเพอร์ดี้เคอร์ตี้นะครับ
แล้วมาดูมุมเหนือตรงนี้มุมลอยอยู่กลางอากาศมุมโรยเป็นปาทุลินค่ะล็อกเป้าแล้วมีคนเปิดประตูออกมาพอดีทักทายกันอีกแล้วแหม
ล่าง
ทักทายกันด้วยกระสุนแล้วล่างมาไหมโอ้โห
โอ้โห
ถือว่าสวยอยู่แหละบุรีรัมย์ตรงนี้อยู่ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอทีมไหนเข้าชนหรือเปล่านะคะใกล้ๆตรงนั้นมีจิบิรี่และรวมถึง Fury ที่หารถออกแล้วค่ะ
เอาครับแล้ว Fury เหมือนจะไม่เข้ามาบนเขากระดูกด้วยเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับวนลงด้านล่างไปก่อนแล้วเบ้านำครับวนมาหาพื้นที่การเล่นยังอยู่ได้ครับที่บ้านต่อมอตรงนี้ครับมาดูที่ทีมลิควิดครับลิควิดจะเล่นตรงไหนครับเคลื่อนตัวมาผ่ามาเลยครับทางด้านของทีมโซโลมิรวมถึงด้านของบุรีรัมย์ที่ยิงคอใส่อยู่เลยครับ
เข้าวงกันไปก่อนเนี่ยตรงนี้หาพื้นที่การเล่น TSM เองเนี่ยบ้านสวยก็จริงแต่อยู่ไม่ได้แล้วนะในเฟสนี้นะคะส่วน17ค่ะไหลมารวมตัวกันยังคงอยู่กันยาวๆค่ะแหมแถวทางสามแพร่ง
โอ้บ้าน17อย่างสวยเลยครับพี่น้ำครับคุณผู้ชมครับและบุรีรัมย์ครับไปไหนครับทิ้งก่อนแมวไว้แค่คนเดียวเท่านั้นมายิงคอใส่ด้านของลิควิดกันอยู่มาและเอ็นด้านนึงไปเปิดด้านของเอ
อุ้ย
มิลไปได้เหมือนกันครับกัปตันครับไปซ้ำด้านของเอมิลเกไปเป็นการทับกันเองนะครับใส่เต้นครับแต่ด้านของจีไปได้
ค่ะ แล้วตรงนี้ฮะต่อเนื่องกันเลยฮะไซเซนพอได้จีนไปปุ๊บรับคิงเนี่ยโดนเทน็อกกันกลับมาเกมมาสติลไปฮะบอกว่าซ้ำให้ไม่เป็นไรเพื่อนร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยไซเซนเอารถชนใส่เพื่อนไปไม่รู้เมื่อกี้รถน่าจะไหลอ่ะไปโดนทางออกคาปิตันน็อกกันไปคลิปนะฮะตรงนี้แดวา
เอา
headshot ใส่ไปก่อนแมวโดน headshot จากเอเซเเช่นเดียวกันแล้วสุดท้ายหมดทีมอย่างไวไปเลย KPI จบระดับ15ปิดงานไปโดยอิบิซ่าค่ะ
โอ้โหรับน้องสยองขวัญครับสำหรับทางของ KPI Gaming ครับเกมแรกของพวกเขาเท่านั้นครับในการแข่งขันใน Weekly Survival สัปดาห์ที่1นะครับเวอร์ตัสโปข้ามมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยด้านหน้ามีเฟสแคนรอรับพวกเขาอยู่เวอร์ตัสโปยังไงบาตูลินได้พายมาเช็คกันก่อนเอาครับแล้วฟัดเฟสออกมายิงเคอใส่ไปก่อนมีพื้นที่การเล่นเล็กน้อยเท่านั้นครับสำหรับทางของเวอร์ตัสโปครับ
นี่ฮะเฟสแคร์นะฮะ ยอดนักที่โดน steal kill ไปเยอะ
เลโลและเรียบครับเอ้าพลาดเรียบเองเรียบไหมเรียบโอ้โหนี่ไงโอ้โหใครเจิม
อ้าว หรือว่าที่น้ำเรียกเขาช้างเผือกนะฮะด้านล่าง ไปไหมวงเข้าไหมตายหรือเปล่าระหว่างนั้นเม็กซี่โดนน้องมาจากทางฝั่งของก้อยไปแล้วนี่ไงวงเข้ามาฮะเติบเขาไปเต็มๆ
รับนาวีพอครับสำหรับทางด้านของบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ต้องปิดด้านซ้ายของพวกเขากันก่อนครับน่าจะมีข้อมูลพอสมควรเหมือนกันครับที่เหลือปล่อยไปเลยครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นครับเพราะว่ากิบลี่ไม่ได้เข้ามาหาเราครับเฟรกครับแล้วเซตเนไปก่อนโชว์ไปตามน้องของเอียนล่วงไปเหมือนกันแล้วเฟรกเซตเนไปใส่หน้าของลูล่วงไปอ่ะครับเดินหน้าเข้าทำเฟสแคนแล้วไปแล้วเซนมาไปซ้ำหน้าของเอียนออกเกมไปเป็นการสตีลคิวเหมือนกันจังหวะนี้ปาเนี่ยใส่มา1ลูกมาป๊อปแฟดใส่ไปด้านใน1ลูกเพอร์เฟกติกหน้าจะหน้าขาวหรือเปล่าขึ้นมา AKM ขึ้นมา AKM มาโมโลตอฟไฟเบรกไว้ก่อนเลยครับ
อิซี่อะรอเบรกแล้วนี้โอ้โหข้ามหัวไปหนึ่งลูกถึงกับต้องวิ่งฉีกซ้ายเนี่ยหลบกันออกมาก่อนในระยะนี้อะเพอร์เฟกติกโดนเหมือนกันค่ะออปชั่น14 damage เข้าไปเบรกออกซ้ายด้วยคนหรือเปล่าวะฝั่งขวาก็มีซ้ายก็มานะคะด้านหน้าเนี่ยเหมือนพยายามจะ reset กันกับทางของใครเอ่ยเพอร์เฟกตรงนี้ยังไงลูบอกรีบหน่อยเพื่อนเริ่มจะชีพจรช้าแล้วนะคะแล้วตรงนี้คลิปพารถไปชนในส่วนของเม็กซี่ค่ะส่วนก้อนแมวไปโดนน้องมาจากทางของฟลาดกับ Fury เคลื่อนมาเจอกับบุรีรัมย์
โอ้โหยิงคอใส่มานะครับผมสำหรับทางด้านของ Fury ครับยังไงต่อเพอร์เฟกต์สติกยังอยู่ตรงนี้ครับแล้วกูสตาฟกำแกเนตไว้อยู่ปามาด้านหน้านับวิหน่วงเวลาเลยครับผมโอ้โห
โอ้ ลวกยังดีอะได้ลุกแต่ตรงนี้จะได้ล้มต่อเนื่องหรือเปล่าสไปโร่สวนกลับแล้วตรงนี้ยังไงอะคอนเน็กซี่ไปได้ส่วนของอัญญามาสุดท้ายก๊อตแมวไหลตายไปคิวกับทางของฝัดไปแล้วคอนเน็กซี่อะซ้ำไหมยังไม่ได้ซ้ำเลยนะไปน้องในส่วนของควินซี่มาเพิ่มเติมอีกนิ่งโดนตัดไปในทางของเสี่ยวเป่ยอีซี่ได้ลูมาหนึ่งคนแล้วลูกนี้สวยๆจากปาตุลีนกไป
สวย โอ้ย
double knock ค่ะ
เอากันแล้วโคเนซี่ครับไปซ้ำของอายาวเกมไปเหมือนกันบาลูเซตเดตไปซ้ำอีซี่ออกจากเกมมาแบบต่อเนื่องเลยเอ็ดดี้เซตเดตแต่ของเมลแมนลงไปเหมือนกันยังไม่ได้ตัดไปที่บุรีรัมย์ไฟมาดูว่ากูซาแต่ของสไปโร่ลงไปเหมือนกันแล้วโคเนซี่ตามของควินซี่ออกจากเกมไปสไปโร่เซตเนตไปโดนตัวเองนะครับผมเป็นการกำระเบิดรอและเรียบร้อยสุดท้ายเป็นฟัตเฟสปิดงานบาตูลินเวอร์ตัสโปจบ14ครับและตามต่อเนื่องไปเลยโคเนซี่ปิดงานนาวีจบอันดับ13ไปเดวาแต่ด้านของจิงซูลงไปเหมือนกันไอพิซ่าไปดับเบิลน็อกไปตัดน็อกด้านของสกูเก้ไปได้เหมือนกันดีกวันโดนเซตเนตแต่ด้านของจิมลงไปเมซี่ไหลใต้ด้านของลาเซนมา
ต่อกันไปฮะทีมลิควิดเหลือกันอยู่3คนนะคะแต่บุรีรัมย์เองเนี่ยไปกันหนักๆเลยอ่ะเหลือกันแค่2คนเท่านั้นนะเอาใจช่วยกันต่อในบริเวณนี้แต่ว่าลูกนี้ปิดงานจากคลิปฮะรัตมาโดนตัดออกจบหมดทีมรับเอ็นค่ะจบอันดับที่12ระหว่างนั้นเดว่าไปได้ในส่วนของเพนต้าและติ๊กซูไหลตายไป
เอาครับมาต่อเนื่องเลยลูกทูเวลตอนด้านของจีมล่วงไปครับรับศึกหนักมากๆครับสำหรับทางด้านของทีมลิควิดครับด้านเล่นด้านบนของวงนะครับบริเวณใต้เนินเขานะครับแล้วมาเอานี้ห้วนเฉิน มาห้วนเฉินดรอปช็อตนอนบรรจงไม่ได้ว่าเฮ้ยตรงนี้ยังไงและดูครับบุรีรัมย์ครับอยู่ด้านซ้ายวงใกล้จะอัปเดตตอนนี้ก็ไปแล้วเดว่าแต่ด้านของเบอร์ดี้ครับล่วงไปเหมือนกัน
เฮ้ยมีระยะอยู่วงบีบซ้ายไหมแล้วบีบซ้ายสวยๆบุรีรัมย์ยังคงอยู่ได้อะส่วน Fury นี่ก็ต้องระวังการยิงช้อนขึ้นมาจากด้านล่างอยู่เหมือนกันนะฮะด้านบนตรงนี้เอาระหว่างนั้นเหมือนจะมีลิควิดหรือเปล่าไหลตายเพิ่มเติม
โอ้โหกลัว Fury จะมาแปะใต้เนินของ
โลนั้นมาอย่างที่คิดมาอย่างที่คิดไว้เอ็ดดี้บอกรอรับอยู่รอรับอยู่เข้าหัวไปตรงนี้เอ็ดดี้เจ็บเหมือนกันถอยมาแล้วเหลืออยู่13แล้วตามมาต่อด้วยออปชั่นเป็นขับหัวเลยระหว่างนั้นเจไปได้ในส่วนของฟัตเฟสแล้วซ้ำฟัตเฟสจากเกมไปโจผินเหยียนไปได้ในส่วนของแลมมูมาอีกหนึ่งคนคอนเน็กซี่เถียงกลับสู้กับปลัดกันอยู่นะฮะนี่ไง Fury เคลื่อนมาแล้วแล้วเค้กมูคาวกำลังจะอ้อมหลังพวกเรา
เอาครับกำแกรเนตอยู่ลูกเซตมาตั้งแต่ออสเตรเลียโอ้โหน็อกไปคอนเน็กซี่มาลัมบูโดนน็อกมาโดนซ้ำเกมไปเรื่องของนี่ครับโจพินเหยียนนะมาแบบต่อเนื่องกันเลยตรงนี้มา
ค่ะ
OATH เริ่มเดินแล้วเช่นเดียวกันเอ็ดดี้เหลือแค่คนเดียวยังชุบไม่ได้เซตเนตข้ามหัวไปครับเอาละครับผมเอ็ดดี้ปั๊มยาก่อนไหม timing หรือเปล่าเกียร์ครับเดินหน้า3เลยไม่ไหวจริงครับแล้วยิงตัด
เข้ากับ Fury ไหม ไปที่
โอ้โห
โอ้ย ฟิวรี่
กัดฟันเจ็บใจนะครับผมแหม จริงๆ Fury นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับผมและซูจิวก็สุดท้ายปิดงานหน้าของเดว่าไปครับแมทแครนจบอันดับ8ครับเหลือแค่7ทีมครับคุณผู้ชม
โอ้พื้นที่เล่นกันได้ค่อนข้างดีค่ะ อยู่กันตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณเฟส2เฟส3
ถึงหน้าของ GBL eSport และโจพินเหยียนยังไงแล้วโอ้โหเป็นหัวเฉินปิดงานไม่ให้แล้วเปิดตัวไปแล้วแบบนี้ครับ2ทีมด้านบนน่าจะทราบว่าตรงนี้มีคนอยู่
เฮ้ย เฮ้ย แม่ติดด่านในประเทศนะตรงนี้ติดด่านจีน ยังไม่ทันข้ามประเทศเลยทีเดียวเนี่ยแล้วตรงนี้ค่ะปลาดค่ะล็อกเป้ารอไปฝั่งตรงข้ามจิบิลี่เนี่ยอาจจะเห็นมุมเยอะกว่าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่มุมเหนือเหนือเหมือนกันส่วนทางของนิวแฮปปี้เองนอนหลบนอนเนียนอินไซด์บอกเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนอยู่มันมีคนอยู่แน่นอนนะคะเดี๋ยวดู option กันนิดนึงนะเหลือเป็น grenade 2ลูกนะคะ molotov 1ลูก
โอ้เป็นการยิงกดดันนะพี่น้ำครับเมื่อกี้นี้ก็ของ Fury โอ้ยสเปียร์ครับถือของหนักมาโอ้ของหนักมายิงพีไฟไปก่อนครับโอ้โหเอาครับเข้า
เฮ้ย
scope ยิงแบบ quick scope ไปยังไงและเดินนะผมสำหรับทางด้านของ Fury ฮะ
เอาละมีแง่งหินแง่งผาให้เล่นกันนะเชือกงูขาวไหลลงเหมือนกันนะคะ มวนเฉินแนบรอเลยหวังยอมต่างแดดก็ได้อะมุมนี้ต่างฝ่ายต่างต้องเคลื่อนที่ค่ะแล้วตอนนี้เฟสที่8บีบแล้ว
โอ้โหเล่นเนี่ยครับรู้กฎรู้กติกาไงพี่น้ำครับรอให้2ทีมเนี่ย fight กันก่อนมีคิม kill feed ขึ้นก่อนแล้วเขาค่อย jam fight ครับ
ใช่
เอาครับดูฮะสเปียร์ฮะ
แต่จริงๆทุกๆทีมก็คิดแบบนั้นนะอยากรอให้ถึงที่สุดนะยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะคะคือถ้าเกิดว่าใครโดนเปิดก่อนหรือใครเปิดกันก่อนเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
ครับ เอาครับนี่ครับพยายามจะวนครับม้วนเฉินครับโอ้โหระเบิดครับแพ็กเกจมาเลยครับผม5ลูกนะ smoke อีก5อีก smoke อีก7นะครับแล้วมาบวกกันนะของกิบลี่ก่อนแบบนี้ Fury ยิ้มนะครับผมรออย่างเดียวครับจำแกเนตมาแกเนตมา smoke เข้าไปแล้ว62 damage จ่ายหาหน้าของโจพินเหยียนนะ
หุยแล้วโมโลทอฟลูกนี้พื้นที่มันบีบพื้นที่มันบีบยังไงก็ต้องลุยไฟแล้วติดไฟมานิดหนึ่งคนเฉินเรียบร้อยโดนแอนเดอร์เปิดน็อกเข้ามาเหลือโจพินเยียนโจพินเยียนหลบอยู่แบบนี้ Fury ต้องเข้าใน timing นี้คนเฉินโดนซ้ำต่อสเกมโดยทางของสเปียร์
เอากันแล้วโลนอนเซตเนตเรียบร้อยใส่ไปใส่หน้าของแอดเดอร์ลงไปเอาละครับผมตรงนี้ Fury มาดีกำแกเนตรอเหมือนกันปาไปด้านในหนึ่งลูกย้อยย้อยเลยหมดเลย36 damage จ่ายแล้วจะไปใส่มาเรียบร้อยครับแต่ด้านของเลนบาร์ไม่ได้อีกหนึ่งคนเหมือนกันวิกฤตแล้วแบบนี้ครับสำหรับทางของ
โอ้ย
GBL ฮะ
วิกฤตคู่อะ GBL แล้วก็ New Happy นะคะตรงนี้ชีวิตไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วเข้ามาเอาปืนจิ้มหน้าไปหนึ่งทีโจพินเหยียนโดนจิ้มออกจากเกมไปจบอันดับที่3เป็นตัวทองของ New Happy วิลลี่เหลืออยู่1 1-4 1-4 แล้วสุดท้ายเอาโลนอนโดนน็อกโดนน็อกไปก่อนแล้วแฟลชพยายามจะยิงค้ำให้เพื่อนอยู่ตรงนี้ย้อยๆมาลงแหล่งหรือเปล่าบอลทอแพ้ออกซ้าย
อุ้ย ครับสเปียร์ครับตรงนี้จะมาดึงเพื่อนอย่างเลนบาร์ครับ smoke เพิ่มเติมกันไป option ไม่มีปา molotov มาเบรกด้านหน้าไว้ก่อนอินไซด์ลงขวาล่างมาเลยอะไรโห Fury ครับจากโซนในแพ็กบ้านเราจะมากินไก่ในเกมนี้ได้แล้วหรือเปล่าเลยครับผม
โอ้โหนับถอยหลังกันเลยตรงนี้5วิฮะ4ลูกเพื่อนลูกเพื่อนแข่งฟันแข่งฟันยังไงกัดฟันไว้
แข็งใจบวกกับกัดฟันนะฮะแหมรัวไปแล้วแหมแข็งฟัน <laughs> ล่าสุดคุณน้ำหลุดไปแล้วมาห้างนี้ยังไงสโมกมาขวางอยู่ลงซ้ายต่ำๆกันก่อนจังหวะนี้ด้านบนมาปาแฟดนึกว่าระเบิดเลยครับผมไหลมาขี้ขมุข่าว แล้วฝัดมาตัวไปสำคัญเนตลูกนี้แล้วยังไงจะไปใส่สวนกันมาหายเฉยเลยโรนัลโดซัมเกไปเรื่องของเลนบาร์มาแล้วครับตรงนี้3-2ครับผม Fury เหลือ3นะผมและ GBL เหลือ2ยังไงครับตรงนี้มาโลนัลโดเรื่องของเคียมุคาวครับแต่เรื่องของเลนบาร์ลงไปเรียบร้อย
เรียบร้อย
Fury ครับผมจากโซนในแพ็กบ้านเราครับกินไก่ไปแล้วโอ้โหสายบนโลนอนโอ้โห
ต่อสายบน แต่โรนันน่ารักเชียวเนี่ยไปอ่ะ Fury อะเข้าไปต่อเป็นทีมที่3เนี่ยจากโทนของ A8 ซะด้วยอ่ะตรงนี้ Weekly Final เราได้3ทีมแล้ว